สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัชนิตพึ่งสุขป.2/2 เลขที่ 4 วันนี้จะมาสืบเสาะอิสระเรื่องฟ้าทลายโจรสมุนไพรที่ควรมีติดบ้านค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2565 ประเทศไทยเกิดการระบาดของโรคโควิด -19 มีผู้ติดเชื้อมากมายรวมถึงคนในครอบครัวของหนูด้วย คุณยายทานยาสมุนไพรชื่อว่าฟ้าทลายโจรทำให้เชื้อไม่ลงปอด ส่วนคุณแม่ของหนูทานยาแผนปัจจุบันอย่างเดียวจึงติดเชื้อที่ปอด มีภาวะปอดแตกต้องเข้าผ่าตัดที่โรงพยาบาลจนเกือบเสียชีวิต หนูจึงเกิดความสงสัยว่าฟ้าทลายโจรมีประโยชน์อย่างไร วัตถุประสงค์ทำความรู้จักกับฟ้าทลายโจร สรรพคุณทางยา วิธีรับประทาน และส่งเสริมให้คนไทยปลูกฟ้าทลายโจรไว้ที่บ้าน อยากให้คนไทยทุกคนรู้คุณค่าของสมุนไพรไทย ซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญา สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ หนูไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต หลังจากนั้นลงพื้นที่ไปพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทย อภัยภูเบศร จังหวัดปราจีนบุรีได้ข้อมูล ดังนี้ ขอให้หนูรวยรวย ฟ้าทลายโจรคือพืชสมุนไพรท้องถิ่นในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นพืชล้มลุกใบสีเขียวเข้ม ดอกสีขาวแกมม่วง ผลเป็นฝัก ส่วนเมล็ดขนาดเล็กสีน้ำตาล ฟ้าทลายโจรเป็นพืชสมุนไพรของไทยมาช้านาน มีรสขมจัดอยู่ในกลุ่มยาเย็น ใช้บรรเทาอาการไข้หวัด แก้ไอแก้เจ็บคอ ถูกบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ พ.ศ. 2542 ฟ้าทลายโจรสามารถใช้กับผู้ป่วยโควิดที่อาการไม่รุนแรงได้ เพราะมีสารแอนโดกาโฟไลด์ยับยั้งการแบ่งตัวของเชื้อโรค ฟ้าทลายโจรปลูกง่าย หนูได้ทดลองปลูกเองที่บ้านโดยมีขั้นตอนดังนี้ นำเมล็ดฟ้าทลายโจรแช่ในน้ำอุ่นทิ้งไว้1คืน เพื่อเร่งการงอก นำดินใส่ลงในกระถาง จากนั้นนำเมล็ดโรยลงดิน วางกระถางให้โดนแสงแดดรำไร รดน้ำทุกวัน รอประมาณ 3-6 เดือน ก็สามารถเก็บมาทำเป็นยาได้ หนูเด็ดใบสดฟ้าทลายโจรจากต้น นำมาล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นนำใบฟ้าทลายโจรใส่แก้ว แล้วเติมน้ำร้อน เราก็จะได้น้ำชาจากใบสดฟ้าทลายโจร สามารถจิบแทนน้ำชาได้ คำเตือน ฟ้าทลายโจรมีรสชาติขมมาก จนได้ฉายาว่า ราชาแห่งความขม ฟ้าทลายโจรเป็นยาดีที่ควรมีติดบ้านค่ะ